กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับผมที่ ชอบเล่นไฮโลหรือชอบฟังเสียงไฮโลนะครับเดี๋ยวผมจะสอน การฟังลูกหกนะครับตัวเดียวนะครับ และจะบอกเทคนิคการลินนะครับ หรือเราฟังคนอื่น ลินจาน ลูกเต๋าไฮโลนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวทดสอบให้ดูนะครับว่า ความถ้าว่า6มันอยู่ บนแล้วมันจะความหนืดของลูกมันจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ นี่มันจะแซงเลยนะครับผม ดูโอ้โหมันจะแซงเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น5นะครับ ไว้สักตัวนะครับ นี่ครับ ดูครับมัน จะลื่นนะครับเวลาลินนะครับ เดี๋ยวผมจะไปทดสอบ เขย่าให้ดูกันนะครับผม นี่คือผมจะ ทดสอบการลิน ให้พี่น้องดูกันนะครับผม เดี๋ยวจะจัดลูกเป็นแนวนอนนะครับ แล้วก็เขย่าลูกดูนะครับว่า ติดหรือเปล่านะครับผม โอเคนะครับ ไปดูกันเลยครับ โอเคนะ เสียงมันดังไพเราะนะครับ แต่ไม่ขึ้นสูงนะครับลูกนี้ ไม่มีสูงนะครับไม่มี แน่นอนครับน่าจะขึ้นต่ำนะครับไม่มี6นะครับผม นั่น2 3 4นะครับต่ำนะครับ ต่ำนะครับ2 3 4เดี๋ยวไปดู ตาต่อไปกันเลยนะครับ ว่าจะมี6ขึ้นมาให้ ทดสอบกันหรือเปล่านะครับว่ามันจริงหรือเปล่าเวลาฟังเสียงลินลูกนะครับ อยู่ที่ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังด้วยนะครับ โอเคนะมีแน่นอนนะครับ6นะครับ ไปดูกันเลยครับผม นั่นครับ6 4 2นะครับ มันจะ ฟังเสียงแล้วมันจะ เร็วนะครับถ้าเร็วนี่คืออาจจะอยู่5 6อยู่บนแน่นอนครับแต่ว่าผมสอนให้ คลิปนี้จะสอนให้เล่น6ตัวเดียวนะครับ โอเคนะครับผม ลินแล้วนะครับ โอเคนะครับเสียงไม่ลื่นเลยนะครับ กุกกุกกักกักนะครับ ไม่มี6แน่นอนครับผมกลายเป็นอะไรครับ2 2 4นะครับผม โอเคนะครับ แล้วมันจะมี6ให้เราได้ดูไหมเนี่ยครับ เดี๋ยวตั้งลูกเหมือนเดิมนะครับ จะเขย่าตรงๆเลยนะครับผมโอเค โอเคครับลิ้นแล้วเสียงลื่นมากครับ โอ้ลื่นแบบปี๊ดๆเลยอ่ะ มีแน่นอนครับผม6ชัวร์ๆกับกัก6ได้ตังค์นะครับโอเคครับผม เดี๋ยวไปดูตาต่อไปกันเลยนะครับว่าจะมีหรือเปล่านะครับ ก็ลองทายผลกันในใจได้นะครับฟังเสียงแล้วก็ทายผลกันในใจได้นะครับ เพื่อจะเอาไปเป็นแนวทางได้นะครับผม โอเคนะครับ ไม่มีนะครับเสียง ติดอีกแล้วนะครับเสียงติดนะครับไม่รู้ลูกมันซ้อนหรือว่าไงแต่น่าจะไม่มี6นะครับถ้าให้ผมทายนะครับผม โอเคครับผมเป็น3 4 5นะครับผม เดี๋ยวไปดูตาต่อไปกันเลยนะครับ ว่าจะมีหรือเปล่านะครับ ก็คอมเมนต์มาได้นะครับถ้าว่ายังไงผมจะตอบกลับนะครับ โอเคนะครับ ไม่มีนะครับน่าจะเป็นต่ำนะครับผมให้เล่นต่ำนะครับ เสียงมัน ก็ถือว่าเพราะอยู่นะครับไม่แรงนะครับแต่อาจจะเป็นต่ำนะครับ โอเค5 4เอี่ยวก็ต่ำจริงๆด้วยครับผม เดี๋ยวไปดูอีกสัก 2-3 เปิดนะครับ ว่าจะมีหรือเปล่านะครับผม ถ้าเราฟังตัวไหนออกนะครับเล่นตัวนั้นเลยนะครับนี่ผมจะสอนฟัง ลูก6นะครับโอเคนะครับผม โอเคครับไม่มีนะครับไม่มี6นะครับ 100% ไม่มี6แน่นอนครับผม โอเคครับ โอ้โห3 4 5มัน3 4 5เบิ้ลนี่หว่า ติด4นะครับ มันไม่เปลี่ยนลูกนะครับมาติด4อยู่นะครับผม เดี๋ยวไปดูอีกสักเปิดหนึ่งนะครับผม ว่าจะได้ผลหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับไปซ้ายไปขวามันก็ยังไม่นั่นนะครับก็น่าจะไม่มี6เหมือนเดิมนะครับเกมนี้5 4 2นะครับไฮโลนะครับผม ขึ้นไฮโลจนได้นะครับ ถ้าขึ้นไฮโล6เป็น6 3 2นี่ก็ถือว่าโอเคนะครับเล่น6ยังได้อยู่นะครับ ถือว่าเต็ง6นี้ยังได้ตังค์อยู่นะครับผม ยังถือว่ายังโดนนะครับ ไปดูอีกสักเปิดหนึ่งนะครับ โอเคนะครับตานี้ไม่มีนะครับ ติด4นะครับ ติด4นะครับเสียง นิ่มนะครับ ติด4แน่นอนครับผม อันนี้ครับติด4 2ตัวเลยครับ ถ้าขึ้นอย่างนี้นะครับเจ๊งนะครับเจ๊ง บอกไว้เลยครับว่าเจ๊งนะครับ อันตรายนะครับเพราะส่วนมากเขาจะเล่น4ต่ำ ยิงแดง4ต่ำเหี่ยวต่ำนะครับโอเคครับโดนเต็มๆนะครับ ขึ้นโง่ๆนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกสักเปิดหนึ่งนะครับผม โอเคแข่งซ้ายแข่งขวาแข่งหน้ากันหลังนะครับมีแน่นอนครับเร็วนะครับ6ครับ6 6โอ้โห6 2ตัวนะครับ อกเอียวนะครับ เมื่อกี้ขึ้น4 4เอี่ยวรอบนี้6 6เอี่ยวนะครับ ถ้าฝัด กระเหยาหลอกลูกค้าได้สบายเลยนะครับผม นี่ครับ ที่สอนนี่ครับ จะลินครับนี่สอนวิธีการลินนะครับ ให้ดูนะครับลงแบบเร็วนะครับ ดูพลิกนะครับ โอเคนะนั่นนะดูครับมันไปครับ นี่ครับ นี่มันนั่นครับ ดูความที่มันไปนะครับก็หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ